ลองดูลองดูนี่
ระวังเหยียบตรงนี้นะคะมีของระวังมีของจะเหยียบ
จับได้เลยใช่ไหมคะ
咬心投入就行了。哦，
นะคะ
โอ้
有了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 。
你make 一下ทำรูทำรู你 make 这个
ทำรูต้องทำรูด้วยเหรอไม่
ไม่ต้องทำรูเหรอมันเป็นโอ่งได้ไงพี่
ต้องทำรู มันไม่ใช่โอ่งนี่มันคืออันนี้
แก้ว
like this
ที่จะ
哦，来来来，那个
ใส่ได้นี้นี่ป้าจะให้เขาทำก่อนเนี่ยมันนิ่มนะต้องจับ
双手我一起。
อ๋อนี่
ดีๆแล้วมือเขาให้เขาจุ่มน้ำ
อ่า
เอามือจุ่มน้ำบอกเขา
อันนี้要一点water
งั้นมันฝืดเดี๋ยวพัง
อ่า
มือจุ่มให้เรื่อยๆนั่นแหละ
อ๋อ
哇哦，
โอ้โหโห
อ่า
เริ่มเบี้ยวนะครับเริ่มเบี้ยว
ได้แล้ว
จุมิกจุมิกให้มือเปียกเข้าไว้ โอ้โห
อ่า My darling, I'm
哇，它真的 very soft。
มัน
好吗？
มันเริ่มบานนะ
มันเริ่มบานป่ะ
มันเริ่มบานออกนะ
อ่า对对对
哇！看电上面就是把它这样从往上面移，轻轻的。
耶耶耶，可以了，可以了呀！
ป้าตุ่มคะวันนี้หนูรู้สึกดีใจมากที่ได้พาเพื่อนๆนะคะวง ime จากประเทศจีนและเกาหลีนะคะมาเยี่ยมเยียนที่ป้าถึงโรงงานเลยหนูอยากรู้ว่าเนี่ยป้าเอา ดินอะไรคะที่แบบมาปั้นเนี่ยค่ะ
ดินนี้
ใช้ดินอะไรอ่ะ
คือเป็นดินเหนียวนะดินที่เราทำนาข้าวนะคะปลูกข้าว
อ๋อ อ่ะฮะ
เขาก็มาจากปทุมธานีเข้ามาไว้ตรงนั้นนะ
อ๋อแล้วอย่างนี้เอาขึ้นมาปั้นได้เลยป่ะคะเป็นดินแบบนั้นนะคะ
คือเราต้องทำก่อนนะทำหมักน้ำเขาเรียกหมักน้ำให้ดินนิ่ม
ทำยังไงอะคะ อ๋อน้ำเปล่าธรรมดาเหรอคะ
นะคะ เราก็ซอยบางๆนะซอยบางๆแล้วก็
อ๋อ
น้ำราดไปประมาณสัก2 วันแล้วก็เข้าเครื่องโม่ถึงจะปั้นออกมาได้จะมาเป็นดินที่ปั้นได้
อื แล้วกว่าจะใช้เวลาแบบปั้นแต่ละอันอย่างเนี้ยอันเล็กๆขนาดนี้เท่าไหร่
อันอย่างนี้เหรอคะวันหนึ่งเขาจะปั้นประมาณอย่างนี้นะประมาณ200
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะปั้น
ลูก
โอ้200 ลูกต่อวัน
ลูกเล็กๆนะถ้าลูกใหญ่อะมันก็น้อยถ้าลูกเล็กอะมันก็เยอะ
ยอดมาก อ๋อ
แล้วก็ถึงจะมาแกะ
แล้ว
200个，
ต้องแกะสลักด้วย
ต้องแกะสิคะต้องแกะ
一天弄200个。
อ๋อ แล้วอย่างนี้เนี่ยค่ะมันเป็นสีนี้คือใช้สีป่ะคะ
ไม่ใช่ใช้สีนี่เป็นสีดินของเขาเลย
อันนี้สีธรรมชาติ
เสร็จแล้วเราเข้าเตาอบเนี่ยใบใหญ่ได้นะเตา
อ๋อ เตาอบเตาอบอยู่ตรงนู้นนะคะท่านผู้ชม
อบนะ อยู่ของเป็นพันๆลูกอะค่ะลูกใบใหญ่ใบน้อยจะรวมอยู่เตาเดียวกันหมด
อ๋อ แต่หนูเห็นมีสีดำด้วยสีดำแล้วทำยังไงอะคะ
สีดำนี่เขาทำดำนะไม่ได้ทาสีนะ
ทำยังไงอะคะ
อันนี้มันเป็นเคล็ดลับที่เราบอกรายละเอียดมากไม่ได้
นี่เป็นเคล็ดลับอุบไว้ก่อนนะคะถ้าใครอยากจะเอาไปแบบประดับที่บ้านก็มาซื้อได้ที่โรงงานป้าตุ๋มนะคะ
อ่าค่ะโอเค
โอเคโมนิก้า
เคล็ดลับนี่นะคะอันนี้จะสีจะไม่ลอกไม่อะไรนะ
โมซิก้า
อ๋อ
สีจะอยู่อย่างนี้เลยนะคะ
อันนี้สามารถเอาไปไว้ที่ห้องนอนได้ใช่ไหม
ห้องนอนได้
ได้จ้ะแล้วอย่างนี้มันไม่สกปรกไงพอมันได้
คะ
อ๋อ
เทียนได้อะไร
ปูจังเจอกับปูจัง
มันมีฟันมันก็มองไม่เห็น
โอเค
จ้ะราคามัน
โมซิก้าเขาอยาก
นี่
ก็จะแพงหน่อย
ได้
ใช่เขาอยากได้ที่ป้า
จ้ะราคาก็จะ
สีดำอะไรปะ black
ใช่
black or this one
ใช่ Black ใช่อันนี้เลย
อ๋อ black ค่ะถ้างั้น
เอาฐานมา
มีฐานด้วยนี่เท่าไหร่อะคะ
อันนี้ราคาเนี่ย150 บาท
อ๋อ
ใบหนึ่ง
นานๆทีวงไอมี่นะคะจะมาเยี่ยมเยียนถึงเมืองไทยนะคะเดี๋ยวขอ ซื้อให้เป็นของขวัญกับโมซิก้าแล้วกันนี่ for you
โอ เค
Thank you.
เย้
โอเค
welcome เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะป้า
น่ารักทุกคนเลยนะ
อ๋อขอบคุณ
อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้ 150อันนี้ 30
ค่ะน่ารักทุกคน
แล้วอันนี้มันเกี่ยวด้วยปะอยู่ด้วยกันด้วยปะคะ
อันนี้มันตั้งด้วย
อ๋อโอเค
ว้าว
180 บาท 180 บาท for you Welcome ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จสิ้นนะคะที่โรงงานป้าตุ๋มแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไป
ค่ะ
ช้อปปิ้งกันต่อ
โอเค
Thank you Welcome ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะป้า
ไปไหนต่อพี่เปรี้ยว
โอเค ก็
คุณผู้ชมคะแล้วตอนนี้นะคะภารกิจของเปรี้ยวก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่เปรี้ยว
ฮะ
คนอื่นได้ของขายกันหมดเลยแล้วทำไมล่าไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยซาร่าเราเป็นเพื่อนกันจะเอาอะไรอีกเยอะแยะนี่พี่พามาเที่ยวก็สุดยอดแค่ไหนแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย
โอ้พี่เปรี้ยวเราทำงานร่วมกันมาเกือบ3 ปีแล้วนะพี่
โห
ร่วมทุกข์ร่วมสุขพี่จะไม่ให้น้องน้องมาเมืองไทยทั้งทีนะพี่
โอ้โห ก็ได้มาเมืองไทยทั้งทีแปลว่าต้องคิดถึงอาหารไทยเดี๋ยวพาไปกินอาหารไทยดีป่ะ
โอเค
มันมีร้านข้าวแช่ร้านหนึ่งที่อร่อยมากที่สุดใน้เกาะเกร็ดเลยชื่อร้านข้าวแช่คุณแดง
โอ ข้าวแช่คุณแดงเหรอคะ
ใช่อร่อยมากๆถ้างั้นเดี๋ยวบอกเพื่อนๆว่าเราจะไปกินอาหารกันตอนนี้
จริงป่ะ แต่ล่าไม่เคยกินข้าวแช่นะ
นี่ไงครั้งแรกที่เราจะพาไปกินงั้นตอนนี้เราไปกินข้าวแช่คุณแดงดีกว่านะคะ
โอเคค่ะ现在我们去吃饭。
เชียร์ป้าเย้ เฮ้ยนานๆทีจะได้เจอน้องนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆมาด้วยวง ime เอาเป็นว่าเรามานั่งคุยแล้วก็นั่งกินกันไปด้วย
ค่ะ โอเคเลย
จะได้อัปเดตกันหน่อยว่าตอนนี้มีเพลงอะไรมาให้เราได้ฟังกันบ้าง
ได้เลยค่ะพี่
แต่ก่อนอื่นขอให้ทุกคนนะคะ แนะนำตัวกันอีกทีนิดนึงเป็นอย่างเป็นทางการ
อ่า โอเค
โอเคค่ะ
啊，现在你们说你的名字，然后你来自哪里人？这个
ครับ
สวัสดีค่ะ มีคังค่ะ มาจากจีนค่ะ
เย้
啊
ค่ะโมซิคาค่ะ มาจากจีนค่ะ
啊
สวัสดีค่ะ ลิกกี้ค่ะ มาจากจีนค่ะ
啊
สวัสดีค่ะ เพลิค่ะ มาจากเกาหลีค่ะ
啊
นี่เหรอคะ
สวัสดีค่ะโอ้ย
เอาภาษาไทยภาษาไทย
เอาภาษาไทย สวัสดีค่ะ ซาร่านาริธราโฮเลอร์ มาจากประเทศไทยของเรานี่เองค่ะ
และนี่ก็คือไอมี่
แต่เดี๋ยวก่อนพี่เปรี้ยว
อะไรอะไรอะไร
นี่คืออะไรคะ
ข้าวแช่ เอาไปแช่กับตู้เย็นเลยชัดเลย
ว้าว คือล่าพูดตรงๆว่าล่าไม่เคยกินจริงๆนะ
จริงเหรออร่อยมากๆแล้วแบบยิ่งร้านนี้ร้านป้าแดงนะอร่อยมาก
จริงป่ะ ว้า
อะไรนะ
ป้าแดงแรงฤทธิ์ป่ะ
ภาษาจีนอร่อย
เฮาชื่อ
好吃很出
好吃，漂
很好吃
亮，水水，
อ๋อ
这个
อ๋อสวยสวย
水晶晶，
สวยสวยโอ้
เขาจะสวยสวย
水水
สวยมะม่วง
水
ย
水什么呀？大家都没听懂。
เอาเป็นว่าก่อนที่เราจะไปกิน
水晶晶。
อ่ะ
ข้าวแช่กันนะคะมาถามกันก่อน
อืม อ่ะ问一下
ว่าไอมี่เนี่ยแปลว่าอะไร
啊，他想问
ทำไมถึงใช้คำว่าไอมี่
艾米什么意思？为什么用艾米啊？
Oh my god！
แปลว่า Oh my god เหรอ
我们的专属，对，
ไม่ใช่
เอาละ
专属的固定的翻译来。
他说他说艾米是 Oh my God 吗？
不是，
ไม่ใช่
Oh my！这个问题真的 difficult。
อ่า
อ่าเขาบอกยากมาก
开始吧。好，预备起。不要看 I me 只有短短的三个字母，其实它里面有很多的意思哦。
อ่า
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 首先，I 和 me 都是我的意思
อ่า อืม
，me。
อ่า
是
所以呢，就是因为我们很年轻嘛，90后啊，所以就是非常张扬自我的感觉。还有I 呢，in Chinese 有爱的意思，所以 love
张扬我们啊爱的意思，love
อ๋อ
me，love me。然后 me 呢，in Chinese 有 sweet 的感觉，所以呢，就是我们这个团体嘛，也很 sweet 的感觉。
啊啊
อ่า
爱
啊
爱我爱我，international。
最主要对，最主要还有 international，我们有来自韩国的成员，还有来自
อ๋อ
嗯，泰国人。
三位中国的成员，还有我们的泰国成员
มาจากจีนมาจากจีน
อ๋อ
那里international，所以爱。
เราก็อ๋อแบบ แต่ไม่รู้ว่าความจริงแล้วภาษาไทยมันแปลว่าอะไร
อ่า
สาระจัดไปแปลว่าช่วยแปลหน่อยให้มันแบบให้มันเคลียร์เป็นภาษาไทยชัดเจน
เมื่อกี้ไม่มีซับไตเติลเหรอ
ไม่มี
ที่ฟังมาทั้งหมดนี่ไม่มีตัวหนังสือขึ้นเหรอ
มีแต่ซับว่า
อ่า
โอ้เท่านั้นอ่ะ
เอ ก็พูดประมาณว่า ime นะคะก็มาจากคือมันก็มาจากหลายความหมายด้วยกันอย่างคำว่าไอเนี่ยถ้าเป็นภาษาจีนเนี่ยแปลว่ารักใช่ป่ะ
อืม อืมอืมอืม
ไอมี่ก็คือเหมือนรักฉันอะไรอย่างนี้และที่เขาบอกว่าอันสุดท้ายเนี่ยที่แล้วก็มีความเถียนมี่เหมือนน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยคือคำว่าเถียนแปลว่าหวานอยู่แล้วมี่ก็คือน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของพวกเรานะแล้วก็ที่เขาบอกสำคัญที่สุดก็คือความเป็น
อ่าอ่า เคนนี่ sweet อ๋อ ค่ะค่ะอืม อืม อืม
international
เยอะเหรอ
ที่ชื่อ I ก็คือ international ที่มี
Yeah, I.
3 คนเป็นคนจีน มีคนเกาหลี แล้วก็มีคนไทยที่สวยที่สุดคนหนึ่งเลยทีเดียว
อ่า โอ้โห
哇，你是在 translator 吗？
กล้าพูดมาก
哇，那里真的吗？
อ่ะเห็นตอนนี้แบบมารวมตัวกันทั้งสามประเทศเลยอยากจะรู้มากอยู่เฉยๆเออสามมีประเทศไทย
อ่า
มีจีน มีเกาหลี
อ่า
มารวมตัวกันได้ยังไงคะ
我们how come 一起 together
哦，
อ่ะซาร่าตอบเลยดีกว่าเออ
จะมา 那我先说
你来说。
ก็คือ
อ่า
ก็เริ่มจากการออดิชั่นนะคะ แต่ว่าแต่ละคนก็ออดิชั่นมาไม่เหมือนกัน
อืม
ก็คือเริ่มจากการที่มี
ค่ะ
3 บริษัทมาคัดตัวพวกเราก็มาจากบริษัทจากจีนก็คือ EE Media แล้วก็บริษัทของเกาหลีก็คือโดเรมี
อีมีเดีย
Doremi Music
อ่า
โดเรมีมิวสิกแล้วก็ของไทยเราก็คือ
ชู
True Fantasia
แมนไทเชีย
ใช่ค่ะก็มาคัดเลือกตัวพวกเรากันนะคะ
โอ้ว้าว
โดยที่ 3 คนจีนเนี่ยก็มาจากออดิชั่นเหมือน AF แต่เป็น AF แบบผู้หญิงที่บ้านเขา
อืม เออเคยไปประกวดซูเปอร์เกิร์ลโอเค
ประกวดใช่ Super Girl ใช่ และอย่างคนนี้คือเขาเป็น
อืม
นักเรียนฝึกหัดที่ SM Town 10 ปี
ค่ะ อะไร10 ปี
ฝึกหัดมา 10 ปีใช่
อยู่นั่น 10 ปี อ๋อเขาเก่งมากเลยพูดภาษาไทยได้
เขา
เธอสอนใช่ไหม
10 ปี ใช่ ตอนแค่10 ปีแล้วแค่10 ปี
เห็นสาวๆสวยๆแบบนี้ แนวเพลงต้องแบบมีการเต้นมาเกี่ยวข้องแน่นอนใช่ไหมอยากจะรู้ว่าแนวเพลงเนี่ยมันเป็นแบบไหน
แนวเพลง我们的歌可爱
อืม
可爱的感觉น่ารัก cute sweet แล้วก็ มีความหวานเหมือนชื่อของพวกเราอุ้ย
อืม
ข้าวหวานมากเลยอ่ะ
ว่ะ
อร่อยมาก
อ่า
แต่เราก็มีท่าเป็นท่ากิมมิกเล็กๆ น่ารักน่ารักโชว์เลยไหมอ่ะ我们一起
อ๋อ สาม สาม one two three
พี่เปียทำอะไรกันนะโอ้โหจะเริ่มก่อนแล้วพี่เริ่มก่อนแล้วเมื่อกี้ปากมา
แน่นอนอยู่แล้ว
อ่ะอ่ะละโอเค
I can dance มา
หนึ่งสองสามไอ้ยะไอ้ยะไม่เอาละ ไอ้ยะไอ้ยะไม่รู้ละ
ไม่รู้
ไอ้ยะไอ้ยะต้องขอละฉันต้องขอเวลา Oh my baby baby
哎呀，没เอาละ 哎呀哎呀，ไม่รู้ละ 哎呀哎呀，ต้องขอละฉันต้องขอเวลา Oh my baby baby.
เป็นแนวอย่างนี้ค่ะ
แนวอย่างนี้แนวอย่างนี้
เข้าใจเข้าใจแล้วเป็นแนวอย่างนี้อ่ะ
โอเคโอเคแนวอย่างนี้เขามีศัพท์เฉพาะตัวของเขานะคะ
เป็นแนวจิ้มจิ้ม
จริงๆเป็นแนว
จิ้มจิ้ม
pop dance
มา pop dance
ตอนนี้ล่าสุดซิงเกิลที่เท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ลิงลิงลิงสุด这个
New single
new single 我们是在เกาะสมุย岛以前的
อืม
耶，
时候是什么歌？
友情的界限。
的界限
เย้
นะคะก็คือเพลงซิงเกิลที่
อะไรอะ
3 ชื่อเพลง 情的界限
แปลภาษาไทยแปลว่า
แปลว่าเส้นแบ่งแห่งความเป็นมิตรภาพ
โอ้โห
เส้นมิตรภาพแปลว่าอะไรคะพี่
The limit of
friendship
我心中的杂念，这样下去太危险。
你笑容很甜，在一起很黏，说爱还太肤浅。哦，友情的界限要怎么分辨？不能手牵手，只好肩并肩。
เอาเป็นว่าซาร่าเป็นตัวแทนขอบคุณแล้วก็ฝากผลงานของ
ค่ะ
ime ด้วยละกัน
โอเคค่ะก็สำหรับซาร่านะคะก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็พวกเรา ime ด้วยนะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยติดตามให้กำลังใจพวกเราด้วยเพราะว่าพวกเราตั้งใจทำงานกันมากตั้งใจฝึกกันมากแล้วก็อยากจะให้ผลงานของเรามีคุณภาพที่ดีขึ้นมากๆแล้ว ในครั้งหน้าไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลต่อๆไปหรือว่าจะเป็นอัลบั้มในครั้งหน้าที่พวกเราก็มี วางแผนไว้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้ทำร่วมกันอีกครั้งก็อยากจะให้ทุกคนติดตามต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ เยอะๆด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
เอาละค่ะยังไงก็ฝากผลงานของสาวๆ ime ด้วยละกันนะคะและก่อนจะจากกันไปค่ะตอนนี้ค่ะเปรี้ยวมีเกมให้เพื่อนๆได้มาเล่นสนุกกันก็คืออยากจะถามว่า
นั่น ตอบคำถามมาว่า
สาวๆวง ime นะคะเขาไปถ่าย MV กันที่เมืองไทยนี่แหละค่ะแต่อยากจะรู้ว่าเขาไปถ่ายกันที่เกาะไหน
อ๋อ เกาะไหน
ตอบกันมา
เกาะไหนเกาะไหนอะไหนอะ What
เกาะไหน
question 这个是
ตอบมากันให้เยอะๆนะคะค่ะถ้าใครอยากจะร่วมสนุกนะคะเข้าไปที่ AF Channel Facebook ของพวกเรานะคะเข้าไปกันเยอะๆเลยเพราะว่าเราจะมีของขวัญรางวัลน่ารักน่ารักจากสาวๆวง ime อย่างแน่นอน
ว้า
และตอนนี้ค่ะเปรี้ยวขอลาไปกับสาวๆวง ime นะคะแล้วพบกันได้ใหม่นะคะรายการเปรี้ยวเที่ยวตลาดทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย
ได้ค่ะ
3 โมงทาง AF Channel True Vision 65 เหมือนเดิมค่ะตอนนี้
ว้า
ขออนุญาตทานข้าวแช่แบบอร่อยๆกัน
โอเคค่ะ
กับบรรยากาศชิลๆวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
为什么你会？
โอเค
ถ่ายรูปถ่าย
อันดับแรกนะที่เราจะไปถึงเกาะเกร็ด
ผู้ชายก่อนผู้ชายผู้ชาย ขอผู้ชาย ขอมา
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี วิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอลูกข้าวมา สับสับ เชาะเชาะ ไม่ต้องมากมาย
ซาร่า นาลิงนาลิงนาลิงกิ้งกิ้งกุ้งกุ้ง
นาลิงกิ้งกิ้งกิ้งนาลิง
เอามาหมดเลยอ่ะ เกาหลีเกาหลีเกาหลีคะคือแบบว่าบอกว่า
啊你娃，
ไม่ ให้เอาไง ไม่มีตังค์อ่ะ
嗯，
ไม่มีตังค์
没米当，没米当啊，
ไม่有钱
ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
没米当。
นี่
พี่เปรี้ยว ถ้าล่าอยู่จีนอยากดูรายการพี่ทำไงอ่ะ
อ่ะโอ้ยตายแล้วเวอร์ไวได้เลยที่ Facebook
จริงป่ะ
จริง
อยู่จีนเล่น Facebook ไม่ได้
ทั้งนั้นเลยถ้างั้นก็ต้องกลับมาเมืองไทยมาดูเอง
โดนบล็อก โอเค เฮ้ย
ฮะ อะไรนะ
พี่เปรี้ยว
อะไร
ล่าจะติดตามชมผลงาน
โอ้โห สูงมาก จะร้องไห้อะค่ะ